ค่ะวันนี้มาดูคอนเสิร์ตไบร์ทวินนะคะ โอ้ย ได้ครับ บัตรมาแล้วนะคะ อันนี้ให้คนอื่น กดให้นะคะ อะซูมอะซูม สวัสดีค่ะทุกคนช่องมาลีมีของนะคะ วันนี้จะมารีวิวการไปดูคอนเสิร์ตคั่นกู Together Live on Stage นะคะมารีก็เดินทางจากหัวหินไปถึง Union Mall นะคะ ต้องบอกก่อนว่ามารีบัตร อยู่ที่ราคา 5,500 บาทนะทุกคน และบัตรราคาสูงสุดอยู่ที่ 7,500 ต่ำสุดเนี่ยไม่รู้แล้ว เพราะว่า point ของมารีอยู่ที่ 7,500 กับ 5,500 7,500 ไม่ได้ก็เลยได้ 5,500 นะคะโอ้ไปนั่งคนเดียวด้วยสวยๆเบาๆไม่มีใครรู้จัก
แล้วทำไมพี่ลี ทำไมพี่ลีถึงอยากได้บัตร7,500
7,500 สิทธิพิเศษอ่ะมันอยู่ที่ได้ถ่ายรูปคู่ไบร์ทวิน นะคะ ส่วน 5,500 เนี่ยความพิเศษอยู่ที่ได้ถ่ายรูปหมู่ นะคะ แล้วก็นักแสดงในเรื่องคั่นกูเนี่ย13 คน แต่ถ้าบัตร 7,500 มันจะฟินไง มันจะฟิน มันจะสั่งให้แบบ เมนเราทำอะไรก็ได้ ให้ซบยี่ยี่ยี่ทุกคนต้องได้เห็นใน TikTok หรือว่าใน Twitter แล้วว่า แต่ละคนสั่งเด็ดมาก ให้ซบให้อะไรอย่างเงี้ยกูฟินนะ 5,500 ยังฟินเลยอะทุกคนพอได้บัตรแล้วใช่ไหม เขาก็จะให้มารีไปแลก box set จะได้ box set ด้วยนะคะ บัตร 5,500 กับ 7,500 นะไอ้ box set มีเรียกอะไรกระเป๋าใส่ปากกานะคะ ใส่เครื่องเขียนอะ กับพวงกุญแจ ไบร์ทวินนะคะ ก็ได้โปสเตอร์ด้วยนะ โปสเตอร์ใหญ่ๆโปสเตอร์ใหญ่ๆ แล้วก็ไปซื้อของมาด้วยนะคะ ช้อปปิ้งก่อนเข้าคอนอะ เพราะว่ามีคนบอกว่า ในฮอลล์อะหนาวมาก ก็เลยไปช็อปผ้าห่มไบร์ทวินมาอีกจาก990 บาท สรุปไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่า เราตื่นเต้นไง เราร้อนเหงื่อเราพอเข้าไปในฮอลล์แล้วนะคะ เขาก็จะวัดไข้แล้วก็กั้นโซนนะ 7,500 5,500 4,000 2,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็จะมีโปรเจกต์ด้วย เขาจะให้เราอะ ถือป้ายแก่ไปด้วยกัน เขาเรียกอะไรทำเซอร์ไพรส์ให้นักแสดงในคั่นกู The Series นะคะ ประทับใจกันไปหนึ่งแมตช์เรื่องโปรเจกต์นะคะ ที่จะเซอร์ไพรส์น้องเนาะเอาของไปฝากน้องไบร์ทน้องวินนะคะ เรา support คู่นะ ก็ให้ทั้งไบร์ทแล้วก็วินนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ เราก็ไปบ้านไบร์ทมาด้วย แล้วก็ไปบ้านวินมาด้วยนะคะ ก็จะมาพูดถึงตอนเปิดคอนเสิร์ตเลยค่ะ ทุกคนเปิดตัวไบร์ทวิน ก็อลังการงานสร้างเขาจะแบบว่า เขาเรียกอะไร CG ป่ะ เต็มมากเป็นรูปกีตาร์แล้วก็หมุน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 เป็นตัว กุญแจซอนวิ่งไปวิ่งมานะ แล้วเขาก็ร้องเพลง ในซีรีส์นั่นแหละ ติดกับ คือทุกคน ได้ร้องเพลงนะคะทุกคนได้ร้องเพลงแล้วก็ พอเปิดตัวไบร์ทวินมาอย่างกับ เขาเรียกอะไรอะ มีออร่า จะมาพูดถึงฉากฟินในซีรีส์ที่เขายกมาบน stage นะคะฉากแรกก็ มาพูดถึง ฉากที่เขา ขอเป็นแฟนกันนะคะ ไทยก็น้องวินเนี่ยก็นั่งเล่นกีตาร์อยู่เขาทำฉากอะไร CG แบบดีมากนะคะเหมือนที่ดูในซีรีส์เลยทุกคน เหมือนมากๆบอกได้คำเดียวว่าเหมือนมากๆก็ น้องวินก็ยืนเล่นกีตาร์นะคะพี่ไบร์ทก็มาบอกว่าขี้เกียจจีบมึงแล้วอ่ะเป็นแฟนกูสักทีเหอะอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนเป๊ะแล้วก็คานกระดึบกระดึบมาแต่ความพิเศษฟิน ตรงนี้ค่ะมันอยู่ตรงนี้ คือพี่ไบร์ทอ่ะเอื้อมมือให้น้องวินจับ ซึ่งเข้าใจไหมไม้เท้าอ่ะมันก็ยากอยู่แล้ว แล้วให้น้องวินจับตึ๊ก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 อ่ะมันก็เป็นภาพที่น่ารักอ่ะกว่าจะ พี่ไบร์ทอ่ะเอาคางไปซบน้องวินนะมันก็ จุกอ่ะคนดูจุกความสุขฟินมาก ฉากต่อไปฉากที่สนามบอล เขาก็ทำเหมือนมากอีกเช่นกันเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะคะมันเป็น เขาเรียกอะไรอะ stage ที่หมุนได้360องศา เขาก็จะ ยัด เป็นฉากยัดหูฟังให้กันอะแล้วก็ปลอบใจกันอะ นั่นแหละแล้วก็หมุนเป็นวงกลมอย่างเงี้ยน่ารัก
เพราะว่าวันนั้นจะเป็นวันที่สารวัตรแข่งแพ้
ใช่แข่งแพ้ที่ในซีรีส์อะนะแข่งแพ้แล้วก็น้องทายมาปลอบ
ใช่
เขาจะใส่เสื้อ ขาวโอโม่กับสารวัตรมา <laughs> ขาวโอโม่ เห็นปะไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นหรอก
<laughs> นั่นแหละ
พูดถึงฉากต่อไป
ฉากต่อไปก็ ฉากที่สระว่ายน้ำตรงสระว่ายน้ำที่เขา มาเซอร์ไพรส์วันเกิดไทย ด้วยการร้องเพลง ให้รักเรานิรันดร์อะไรประมาณนี้ ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะร้องมากไม่ได้นะคะ เขาก็จะเอาตุ๊กตาไบบินอะ ที่ GMM เขาผลิตนะ แล้วก็วันที่พี่ไปดูอ่ะ คือวันที่ไทยอ่ะจะเปิดตรวจสารวัตรเอ็กโปทุกคนจะเปิดกางเกงของสารวัตรที่เป็นตุ๊กตา แต่ว่าวันก่อนหน้านี้ดูนะที่เป็นคลิปนิดๆอ่ะ น้องวินอ่ะเอาตุ๊กตามาจุ๊บกันเว้ย แต่ว่าวันที่พี่ไปเจออ่ะคือวันที่เขาตรวจของสารวัตรเอ็กโปนะคะ ก็สารวัตรทำไงรู้ป่ะตีมืออ่ะเขาเขินไงเขาเขินเขาไม่อยากให้ตรวจดูของเขานะ ก็จบแบบว่าซบกันไปอ่ะซบแบบบ่อยมากกอดกันบ่อยมากทุกคนแล้วก็ฉากนี้ค่ะฉากที่ชมรมสองชมรมทะเลาะกัน ก็เหมือนในซีรีส์เลยนะเขาใกล้กันมากนะ ที่กรีนกับพี่ดิมอาจจะผลักสารวัตรกระทายมาแบบ ประจันกันอะ ก็เขินๆนิดนึงนะคะคนดูอะเขินนะคะว่าคงไม่เขินแหละเขาคงชินกันมาก แล้วทีนี้ก็ สารวัตรแบบโชว์เหนือมากอะสารวัตรแบบ คือหล่อมากวันนั้นไบร์ทหล่อมากพี่ไม่เคยเห็นไบร์ทหล่อขนาดนี้เลยไบร์ทหล่อมากวันนั้นอะเกือบโดนไบร์ทตกอะ <laughs> แต่ว่าก็ ยับยั้งชั่งใจ ก็ ยังเป็นเมนน้องวินเหมือนเดิมนะจ๊ะแต่ว่า support ไบร์ทโอเคปะเข้าใจใช่ปะ <laughs> นั่นแหละวันนั้นน้องเล่นกีตาร์แล้วมีไฟอ่ะ มีไฟขึ้นมาบน stage อ่ะเอฟเฟกต์ไฟอ่ะ คือดีมากอ่ะคือดื้อมาก แล้วก็น้องวินก็โชว์เต้นปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กนะ ก็จะมาพูดถึงฉากบนรถบัสทุกคนก็ไปนั่งดูคลิปรอยยิ้มด้วยกันโอ้ยอันนี้ความแฟนสูงมากนะคะนั่งมองหน้ากันไปมองหน้ากันมานะแล้ววันที่พี่ไปเจออ่ะคือวันที่ ทายอ่ะทำแบบสะดุดอ่ะสะดุด หนักมากอ่ะ จนมีมุมกล้องทางด้านซ้ายของ stage นะ เขาจับเห็นว่าไบร์ทอ่ะหอมแก้มวิน แต่เรานั่งอีกฝั่งของเวทีไงเราเลยไม่เห็นมุมนั้น แล้วก็ขอบคุณทุกคลิปที่มาปล่อยอีกมุมหนึ่งนะทำให้เราเห็น moment ดีๆของสองคนนี้นะคะ แอบจุ๊บแอบเป็นห่วงน้องนะคะมือไม้แบบ พี่ไบร์ทคือมีความหลัวสูงมากอะดูแลน้องวินอะ185 เซนนะทุกคนแต่ว่าอยู่กับพี่ไบร์ทนะตัวเล็กตัวเล็กแค่นี้เหลือแค่นี้ แล้วก็เขาก็ กอดคอกันไปดูดาวนะคะเหมือนฉากในซีรีส์เลยอะ EP 11อะ ฉากที่ไม่พูดถึงไม่ได้ไม่พูดถึงไม่ได้คือฉากที่ เล่นกีตาร์ในห้องนอนอะ ทุกคนจำได้ไหมที่ สารวัตรชวน ทายไปห้องครั้งแรกอะแล้วเขาร้องเพลงใกล้ให้ฟังอะ นั่นแหละเขายกมาเลยนะ ที่นอนหมอนมุ้งคือเหมือนมากนะเหมือนในซีรีส์เลยเหมือนห้องสารวัตรเลยอะจริงๆก็ฟินอะน้องก็เล่นตีหมอนกับพี่ไบร์ทนะเหมือนไบร์ทวินไม่เหมือนสารวัตรทายนะ ฉากวันนั้นอะ ทุกคนฟินมากบอกได้เลยเขาซบกันบ่อยมาก ฉากนี้ทุกคนสำคัญมากฉากที่เป็นคำถามของแฟนคลับซีรีส์เรื่องนี้นะคะตอนจบอย่างคันกู EP 5 นะที่ทายกับ สารวัตรกระซิบกันนะ เดี๋ยวเขามาเฉลยในงานคอนเสิร์ตจ้าว่าเขาพูดว่ากูรักมึงนะ แล้วน้องวินก็หันไปกระซิบพี่ไบร์ทว่า รักมึงเหมือนกันอย่างนี้ล่ะเขินอ่ะ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยยังเขินเลยอ่ะทุกคน จบจ้ะพูดถึงการแสดงโชว์ของทั้ง13คนนะฟินมาก ก็ตัดไปตอนที่เรียก บัตร 5,500 ไปถ่ายก่อนนะ เขาก็จะตัดทีละ10คน10คน5 1 ถึง 5เนี่ยอยู่แถวบน แล้วก็6 ถึง 10อยู่แถวล่างความพิเศษของ1 ถึง 5ก็คือได้ใกล้ไบร์ทวินนะจ๊ะ แล้วพี่เป็นคนที่1ไงแต่ว่าคนที่ต่อจากพี่อะ2 3 4อะคือแบบกรี๊ดมากอะอ้ายฉันได้นั่งใกล้เอ้ยพี่ก็นึกในใจสงสัยพี่ไม่ใกล้ว่ะพี่คงใกล้คนอื่นเข้าใจใช่ปะเพราะพี่เป็นคนแรก ด้วย feel นั้นอะ ด้วยความเด็กต่างจังหวัดด้วยเราอยากให้เขาอะจดจำเราได้ พี่ก็ไปพูดเลยจ้ะพี่คนแรกไงพี่ก็เลยแบบว่า Hi Thai Hi สารวัตรเลยอะเสียงสำเนียงกรีนอะเข้าใจใช่ปะ แล้วเขาก็ขำกันอะทั้งน้องไบร์ทน้องวินนะคะเขาก็ขำในความกล้าของพี่มั้งในความกล้ากลั่น แล้วน้องวินนะคะน้องวินดูอยู่ปะน้องวินดูนะน้องวินก็ทักพี่ว่า เอ้ยทำไมแต่งตัวน่ารักจังครับ วันนั้นอะแบรนด์น้องวินทั้งตัวจ้ะถ้าน้องวินไม่ชมก็ไม่รู้จะว่าไงนะ <laughs> ไม่ใช่หรอก เราไม่รู้ว่าเขาอะเขาเรียกอะไร approach กับคนอื่นเหมือนเราหรือเปล่าว่าคนที่ใส่แบรนด์เขาอะจะโดนชมว่าน่ารักหรือเปล่าเราไม่รู้นะอันนี้เป็นความฟินส่วนตัว แค่วินชม ตัวเราก็ฟินแล้วอะเพราะว่าอีก4คนที่เหลือเขาก็ไม่ได้ทักไงเขาทักเราไงเพราะเราเป็นคนแรก <laughs> แล้วหลังจากนั้นนะเราก็โชว์เคสของเราให้เขาดูนะว่าเราอะไม่ใช่แค่เสื้อนะจ๊ะ ซูรีเราก็ <laughs> เอาทุกอย่างที่เป็นของวินนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจมากๆก็คือมาเรียพยายามแบบว่า อัด เขาเรียกอะไรอ่ะอัดกล้องไว้ตลอดเพื่อที่จะแบบว่าเก็บ moment ไว้อ่ะเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเราอ่ะไม่ได้มาอีเวนต์ในกรุงเทพแน่ๆเราก็เลยแบบว่า ทำกล้องไว้พร้อมตลอดเวลาก็คือแบบว่า เขาจะมองไม่มองก็เรื่องของเขาแต่เราอยากเก็บเราจะไม่ได้จากกล้องใครอยู่แล้วเพราะเราไปคนเดียวนะคะ เราก็ต้องหาเขาเรียกอะไรทำมาหากินเองอะอยากได้ moment อะไรก็เก็บเอาเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยจังหวะที่ เรานั่งมองมือถือตัวเองอะแล้วน้องวินก็มองพอดีแล้วน้องวินก็ส่งจุ๊บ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 อย่างเงี้ยทุกคน
จะขึ้นคลิปให้ดูด้วยค่ะ
จะขึ้นคลิปให้ดูให้อิจฉากันเล่นนะคะทุกวันนี้ยัง move on จากคลิปนั้นไม่ได้นะคะทุกเช้าอ่ะ จริงๆอันนี้พูดของจริงเลยนะทุกเช้าอ่ะต้องมาเปิดคลิปเนี่ย มันแบบ มีพลังทำงานอ่ะ พอไปโรงพยาบาลอ่ะหน้ายิ้มอ่ะจนคนไข้งงอ่ะบางทีอ่ะว่าแบบ ไปคึกอะไรมาว่ะ แต่คึกจริงๆรอยยิ้มของนางทำให้เราคึกนะ มีความสุขแหละดูออก ตอนนี้ก็มาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ความประทับใจโดยรวมนะคะ ที่ประทับใจสุดๆเลยก็คือน้องหันมามองกล้องของเรานะคะ แล้วก็ทำจุ๊บๆนะคะ มันทำให้แบบสู่ขีดเลยทุกคนมัน complete นะคะสำหรับเด็กบ้านนอก FC บ้านนอกนะที่ไม่สามารถไปดูงานใด ๆ ได้แล้วนะคะ นอกจากงานเสียตังค์ที่ต้องจองวันอะเข้าใจใช่ปะด้วยวิชาชีพของเราด้วยอะไร มันลงตัวยากนะคะ ก็ถือว่า โอเคละเราปลื้มปิ่มละ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าฟินยังไงก็ไปซื้อ V Life Plus แน่ช่วยเขาขายของนิดนึง เดี๋ยวเขาด่าเอาได้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมาลีมีของด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เราเซอร์ไพรส์กัน สวยเนอะ อันนี้เป็นโปรเจกต์น้องใน Union Mall นะคะ Memory of Time.